รักภักดีอย่างยิ่งนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ <laughs> ศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะฮะเพราะงั้นอาจารย์จะสามารถมองได้ว่าประชาธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อเทียบกับประเทศไทยเป็นอย่างไรแล้วก็ดูแล้วเนี่ยในการเลือกตั้งในการจัดการเลือกตั้งที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่มีกลุ่มหนึ่งก็ขัดขวางการเลือกตั้งกลุ่มหนึ่งก็ต้องการจะไปเลือกตั้งเนี่ยเปรียบเทียบประชาธิปไตยของประเทศไทยแล้วเนี่ยอาจารย์มองอย่างไรเมื่อได้ศึกษากับประเทศอื่นๆที่อาจารย์ได้ไปศึกษามาเชิญครับ
ครับขอบคุณก่อนอื่นขอขอบคุณผู้เชิญนะฮะเชิญผมมาไกล จะพยายามพูดให้คุ้มก็แล้วกันนะฮะ จริงๆผมขอก่อนที่จะตอบคำถามเมื่อกี้มันมีคำถามที่ค้างอยู่อยากตอบกันว่าคุณสมชัยต้องการอะไรกันแน่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์ทราบไหมครับ
ก็คิดว่าคงทราบเดี๋ยวจะนัดเจอกันที่ Four Seasons เนี่ย
อาจารย์นัดสมชัยฝ่ายเดียวเขาคงไม่ไปกับอาจารย์ด้วยแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร งานนี้ผมสู้เต็มที่ต่อให้ผม ต้องท้องเนี่ยนะฮะผมก็ยินดี anyway โอเคฮะเอาเรื่อง
ครับ
serious คือมันก็เป็นปรากฏการณ์พิเศษนะสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยผมก็ถ้าจะอธิบายเนี่ยมันคงเป็นเรื่องยาวนะฮะก็ผมพูดไปแล้วหลายที่ขอพูดสั้นๆแล้วกันว่ามันก็เป็นเกมของคนขี้แพ้นะครับที่แพ้แล้วแพ้อีกแพ้ซ้ำแพ้ซากแล้วก็ไม่มีปัญญานะครับ ไม่มีปัญญาที่จะทำนโยบายเนี่ยให้มัน competitive ก็คือสามารถที่จะแข่งกับ คู่แข่งทางด้านการเมืองได้นะครับผมก็พูดไปแล้วเช่นเดียวกันไอ้เรื่องเกี่ยวกับระบอบทักษิณก็ผมไม่พูดอีกเพราะเบื่อคำนี้มากนะฮะเบื่อคำนี้เนี่ยเพราะว่าในฐานะที่เป็นนักวิชาการเนี่ยผมเองก็ยังคิดไม่ออกว่าไอ้ระบอบทักษิณแม่งคืออะไรนะครับ
กำลังออกอากาศอยู่ฮะอาจารย์
อ้าวเหรอฮะ
ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองซะหน่อยนะครับ
แหม ไม่ ลืมกำพืชเพราะเป็นไพร่นะฮะ ในสุดแล้วเนี่ยมันกลับมาสู่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคือปัญหาคอร์รัปชันมันก็เป็นปัญหาสำคัญแต่ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ควรจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณเนี่ยลืมเพิกเฉยทำลายหลักการทางด้านประชาธิปไตยเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับและผมก็เชื่อว่าไอการแพ้ซ้ำแพ้ซากเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เรียกกบฏได้หรือเปล่าเนี่ย
ครับ ศาลเขาก็ยังไม่บอกว่าเป็นกบฏนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกบฏถอถุงแล้วกันนะ ขอเป็นเรียกกบฏถอถุงแล้วกันนะฮะว่า มันก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่งคือผมถึงบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะที่เรามองเห็นอยู่ผมเองเนี่ยอยู่จากต่างประเทศเนี่ยก็มองกลับเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยนะฮะมันก็มีการรายงานข่าวจากต่างประเทศในเรื่องที่เขียนเกี่ยวกับม็อบที่เกิดขึ้นในเมืองไทยว่ามันเป็นม็อบต่อต้านรัฐบาลแต่หลังๆนี่นะฮะแนวโน้มของการเขียนรายงานจากสื่อมวลชนต่างประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ใช้คำว่า กลุ่มต่อต้านรัฐบาลอีกต่อไปเขาใช้คำว่ากลุ่มต่อต้านประชาธิปไตย
อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้มันก็เห็นให้ชัดนะฮะคือคนทั่วโลกเนี่ยเห็นหมดว่าการชุมนุมเนี่ยของกลุ่มที่เรียกว่ากปปส.อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ชื่อเก๋มากๆเนี่ยนะฮะ มันไม่มีอะไรเลยที่สอดคล้องกับการพัฒนาประชาธิปไตยภายในประเทศนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนในประเทศเราเนี่ยแหละโดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาสูงๆนะฮะ
อืมก็
พวกผู้ลากมากดี
อาจารย์ ก็อาจารย์ด้วยเนี่ยฮะ
อันนี้อารมณ์ผมด้วย <laughs> จริงๆผมก็มีความดัดจริตพอสมควรนะฮะ ก็คงมีแต่พวกผู้มากลากดีที่มองไม่เห็นว่าไอ้ม็อบจริงๆเนี่ยความต้องการมันคืออะไรเราอาจจะอยู่ในกะลามนานเกินไปนะฮะจนไม่สามารถมองได้ว่าโลกภายนอกมันเป็นอย่างไรบ้างมันก็ผมก็คิดว่าเอาล่ะผมลากยาวเกินไปแล้วว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันแปลกมากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเนี่ยเรากับสวนกระแสได้ซ้ำนะครับผมพูดหลายครั้งแล้วว่าถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบให้ดีสุดก็คือเปรียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับ อินโดนีเซียเขาไปไกลมากนะครับมีการเรียกว่าสถาปนาระบอบประชาธิปไตยที่มีความเข้มแข็งมากเนี่ยตั้งแต่ปีค.ศ. 1997 มาถึงทุกวันนี้เนี่ย นักวิชาการในภูมิภาคนี้พูดได้เลยว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงสุดในอาเซียนนะครับก็คงต้องดูกันต่อไป เอาล่ะอินโดนีเซียอาจจะไกลเกินไปนะฮะอาจจะ เราอาจจะเรียกว่า relate มันไม่ได้แต่เราเนี่ยต้องเข้าใจกรณีของพม่านะเพราะมันใกล้เราตัวเรามากนะ คือจะเปรียบกับพม่านี่ผมก็รู้สึกยังไงอยู่เพราะผมเองก็ทำเรื่องพม่ามาตลอดจริงๆในแต่ก่อนเนี่ยเอาไทยเปรียบกับพม่าเนี่ยไม่ได้เลยนะเพราะพม่าเนี่ยมัน backward มากเลยมันเป็นประเทศด้อยพัฒนาทุกอย่าง
ครับ
นะฮะทุกวันนี้การว่าเขาก็ล้ำหน้าเราไปหมดแล้วนะฮะแล้วก็มีแต่ไทยนะฮะที่ทิ้งท้ายอยู่ลังท้ายอยู่แล้วก็มีความคิดที่เริ่มทางด้านการเมืองใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมีการปล่อยตัวนักโทษการเมืองนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องเท่าไหร่กับเรื่องการเลือกตั้งแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการเมืองที่เราประสบกันอยู่นะฮะเรื่องนักโทษการเมืองนะฮะเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับความพยายามที่จะเปิดกว้างมากขึ้นเพื่อให้พรรคฝ่ายค้านได้เข้ามามีส่วนมากขึ้นนะฮะก็ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราทวนกระแสนะฮะเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองว่าแล้วอะไรมันคือปัญหา
อืม
ก็กลับมาสู่เรื่องของพรรคฝ่ายค้านกปปส.ที่ ยังไงอ่ะคือแพ้แล้วก็ไม่ยอมคงต้องกลับพูดเรื่องเดิมแพ้ก็ไม่ยอมรับความแพ้นะฮะก็ใช้วิธีเนี้ยลากมันเล่นออกไปนอกเกมประชาธิปไตย
อืม อืม
ครับ
ครับ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์คิดว่าการที่กปปสออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการคอร์รัปชันต่อต้านระบอบทักษิณ ปฏิรูปประเทศเนี่ย มันเพียงแค่นี้เหรอฮะหรือมันมีอะไรที่มากกว่านั้น อาจารย์พูดถึงเรื่องของ นี่คือเกมการปฏิรูปประเทศหรือเกมการที่จะกำจัดฝ่ายตรงกันข้ามทางการเมืองหรืออะไร
ถ้าจะพูดผมพูดฟันธงนะคือผมก็เป็นคนไม่ชอบพูดอ้อมค้อมนะฮะ
ครับ
ก็ มันก็เป็นเกมของเขาที่ต้องการกำจัดคู่แข่งด้านการเมืองแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขออธิบายนิดนึงตอนหลังแล้วกันแต่เอาเป็นตอนนี้เนี่ย มันเป็นเกมจริงๆเป็นเกมการเมืองนะฮะไอ้คำว่าปฏิรูปทั้งหลายไอ้คำสวยๆพวกเนี้ย ผมว่า มันเป็นวาทกรรมอะนะฮะ
อืม
ผมไม่จำไม่ได้ว่าใครเอามาพูดว่าจะทำความสะอาดบ้านเนี่ยแต่เอาผ้าคีริ้วที่สกปรกเนี่ยมาทำความสะอาดบ้าน
อืม
เอาล่ะ อันนั้นอาจจะเห็นภาพไม่ชัดนะฮะเพราะว่าผมเองมีคนใช้ว่าเป็นผู้ดีนะก็ไม่เคยทำความสะอาดบ้าน เอาเป็นว่าเอาให้ชัดกว่านี้คือจะจับโจรเนี่ยแต่เอาโจรมาจับโจร
เออ
นะฮะอันนี้คือมันเป็นสังคมไทยสังคมของความดัดจริตจริงๆนะฮะไอคนที่จะจับเขาเนี่ยตัวเองด่าเขาเนี่ยชี้นิ้วด่าเขาว่าคอร์รัปชันตัวเองก็โกงกินกันระเบิดเถิดเทิง นะฮะ
เออ
แล้วก็ และเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีรายงานออกมามีการทำการวิจัยออกมาอย่างชัดเจนแล้วว่าไอ้ความเน่าเฟะของระบอบทักษิณมันไม่ได้เลวร้ายไปกว่าระบอบก่อนหน้าทักษิณนี้เลย
อืม
นะครับ คนที่ออกมาด่าเขาเนี่ยที่บ้านอาจจะไม่ค่อยมีกระจกในการส่องตัวเองนะครับ ถ้าผมได้มีโอกาสแต่งงานกับคุณสมชัยเมื่อไหร่ผมจะแจกของชำร่วยเป็นกระจก
<laughs> ผมอยากให้อาจารย์ได้เติมคำในช่องว่างเหมือนกันนะเพราะว่ารายการหัวข้อที่เราจัดวันนี้ก็คือว่าถ้าเพียงแค่ประเทศไทยจุดๆ
มีผมกับสมชัยเท่านั้น
<laughs> คำในช่องว่างของอาจารย์ก็คือมีผมก็คือมีอาจารย์ปวินกับสมชัยไหนฮะศรีสุทธิยากรเท่านั้นแหละครับ อาจารย์ปวินฮะอาจารย์ปวินจะมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับ
เรื่องผู้ทรงอิทธิพล
ผู้ทรงอิทธิพล <laughs> ผู้ทรงอิทธิพลที่กปปสนะฮะไม่ต้องมากไปกว่าอื่น
อ๋อ แม้ใส่เสื้ออะไรคงเห็นนะฮะ
<laughs> ครับ
ผมไม่ขอพูดทางด้านแง่มุมด้านกฎหมายเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายนะครับเรื่องเลื่อนไม่เลื่อนเนี่ยอย่างที่อาจารย์พิษได้พูดไว้ก็เคลียร์
ครับ
ว่า ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่ามันเลื่อนได้แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลื่อน นะครับอันนี้ก็เป็นการตีความง่ายๆอ่ะนะฮะแล้วในความเห็นของผมเองผมยังอันนี้ผมยังไม่รู้ยังไม่ได้ตามข่าวว่าตกลงคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยตัดสินใจ
อย่าง
ว่าจะเลื่อนหรือไม่
คุยกันวันอังคาร
ครับโอเคผมก็หวังว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
พรรคของคุณเนี่ยทำให้ประชาชนผิดหวังมาหลายครั้งหลายหน นะฮะ
อืม
หวังว่าครั้งนี้เนี่ยคงจะไม่ทำให้ประชาชนผิดหวังอีกนะฮะเพราะว่าก็บอกตรงว่าเบื่อพรรคเพื่อไทยมาก
อืม
นะฮะ คือประชาธิปัตย์เนี่ยผมเลิกหวังไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ คือถ้าเป็นลูกเนี่ยก็ตัดทิ้งไปแล้วนะฮะ ผ่าตัดออกไปแล้วนะฮะ แต่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมันคือก็อยากให้ครั้งเนี่ยยึดมั่นในหลักการก็คือว่ามีการเลือกตั้งก็มีไปเพราะผมเชื่อว่า มันจะเป็นทางออกทางหนึ่งอะนะครับการที่เรากำหนดวันเลือกตั้งวันที่2เนี่ยแล้วก็ go ahead ไปเนี่ย ถ้าเกิดเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันผมว่ามันมีแต่ผลเสียมากกว่าผลได้นะครับแล้วถ้าเรามองจริงเนี่ยนอกเหนือไปจากเรื่องเกี่ยวกับไอ้ legal technicality ทั้งหลายนะครับผมก็ประเด็นมันก็คือเป็นประเด็นทางด้านการเมืองนั่นแหละ
อืม
นะครับเราก็หนีไม่พ้นไอ้เรื่องการเมืองการที่ขยายตัวออกไปเนี่ยขยายเลื่อนวันออกไปนานมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการต่ออายุให้กับม็อบ นะครับให้ยังคงต้องทำตัวเป็นอันธพาลต่อไปนะครับปิดนู่นปิดนี่ปิดแล้วปิดอีกนี่ทุกวันนี้ต้องอยู่ในถ้ำนะเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้
อืม
โอ้ยตายแล้วนะผมเลยคิดว่าไอ้เนี่ยมันไม่มีผลมันไม่แล้วหมายความว่าถ้าเลื่อนออกไปแล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยจะกลับมาเล่นเกมนี้ด้วยหรือเปล่า
อือฮะ อ่า
ก็ไม่มีอะไรการันตี
อ่า
นะครับเลื่อนออกไปแล้วหมายความว่ามันจะมีความรุนแรงลดน้อยลงหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่
ครับ
นะครับแล้วเลื่อนออกไปแล้วในที่สุดแล้วคุณจะจัดไหมคุณก็ต้องจัดอยู่ดี
อืม
มันไม่เราก็หนีมันไม่พ้นอยู่ดีอ่ะในที่สุดแล้วมันก็กลับเรื่องการเลือกตั้ง
อาจารย์ ถ้ามันมีสมมติฐานหนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าเลื่อนไปเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาธิปัตย์ลงรับสมัครเลือกตั้งด้วย
แล้วประชาธิปัตย์เป็นใครทำไมต้องให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีก
คือถ้า
ต่อให้เลื่อนไปชาติหน้าคุณก็ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
อาจารย์ฮะถ้าเกิดว่าให้ประชาธิปัตย์ลง ความชอบธรรมของการเลือกตั้งในวันที่2 กุมภาพันธ์หรือว่าวันไหนก็จะมีความชอบธรรมมากขึ้นการขัดขวางก็จะถูกน้อยลงลดมวลชนของกปปสลงไปได้มากเหมือนกันอาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
แต่ มันก็ส่วนหนึ่งแต่โอกาสเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำอย่างนี้เนี่ยไม่รู้กี่โอกาสต่ออีกโอกาสแล้วทำไมเขาจะต้องเอาการเลือกตั้งเนี่ยจับการเลือกตั้งมาเป็นตัวเป็นค่าไถ่ หมายความว่าเนี่ย
ครับ
ทำไมทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มันไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ มีความชอบธรรมมากขึ้นเราไม่รู้ได้ว่าเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย จะลงมาเล่นเกมนี้ด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งก็ได้มันมีอะไรอีกหลายปัจจัย
อืมอืม
ที่มันแต่ผมเชื่อว่าคือเขามีโอกาสหลายโอกาสแล้วนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ย
อืม
จุดยืนเขามั่นคงแล้วว่าเขาเนี่ยต้องการบอยคอตการเลือกตั้งทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะต้องเลื่อนออกไปอีกเลื่อนออกไปเพื่ออะไร
ครับ
นะครับนอกจากว่าเลื่อนออกไปเนี่ยเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ของการปกครองไม่ได้เพื่อจะสร้างบริบทนะครับให้เกิดการแทรกแซงทางด้านการเมืองของสถาบันบ้าบอคอแตกอะไรก็แล้วแต่
ครับ เออ
นะฮะ แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะนำไปสู่การทำรัฐประหารนะฮะเพราะว่าไอ้สถานการณ์ที่มันขาดความมีเสถียรภาพเกิดสูญญากาศทางด้าน การปกครองด้านอำนาจก็แล้วแต่ผมคิดว่ามันก็มีแต่ลบกับลบ
อืม
เพราะฉะนั้นผมยังขอยืนยันว่าถ้าเกิดว่าคุณยิ่งลักษณ์ดูอยู่เนี่ยคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ทำให้การเลือกตั้งเนี่ยมันดำเนินต่อไปแล้วผมเชื่อว่ามันก็จะเป็นผลดีกับพรรคเพื่อไทยเองอันนี้ที่พูดคือไม่ได้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอะไรเป็นพิเศษแต่อยากจะบอกว่าการเลือกตั้งผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นการให้ความชอบธรรมต่อพรรคที่ได้รับชัยชนะจากการเลือกตั้ง
ครับ อาจารย์คิดว่าถ้าเกิดเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง การเลือกตั้งหลังวันที่2 กุมภาพันธ์มันจะมีอะไรที่เป็นความหวังไหมครับว่า สถานการณ์บ้านเมืองมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น หรือในอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเดินหน้าเลือกตั้งต่อไปมันก็จะมีแต่ความโกลาหลมันคือภาพอะไรกันแน่หลังเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์
ผมก็บอกตรงผมก็ยังนึกภาพไม่ออกนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมยังเชื่อว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายกปปสเนี่ยความต้องการเขาคือต้องการที่จะกำจัด
ครับ
สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นระบอบทักษิณเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เป็นทางออกสมบูรณ์แบบอ่ะผมก็เชื่อว่ามันคงจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพอเรามองเห็นปัญหาข้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็จะไม่จัดการเลือกตั้งมันก็ไม่ใช่
อืม อืม ครับ
นะมันก็มีกลไกของมันที่เราต้องดำเนินตามไปนะครับผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยการยึดมั่นอยู่กับกฎเกณฑ์ทางด้านประชาธิปไตยยึดมั่นในหลักการทางด้านประชาธิปไตยนะครับแล้วก็
อืม
ยังไงอ่ะผมเชื่อว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเล่นเกมอะไรเนี่ยจะเล่นเกมสะอาดเล่นเกมสกปรกอย่างไรก็ตาม คนที่อยู่ข้างประชาธิปไตยเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ <laughs> คนที่อยู่ข้างประชาธิปไตยเนี่ย
อืม ครับ
จะต้องได้รับชัยชนะในที่สุด
อืม
ผมเชื่ออย่างนั้น
ครับครับ อาจารย์ปวินฮะอาจารย์ฮะคือตอนนี้มันมีข่าวออกมาอันหนึ่งบอกว่า นายกทีมงานของท่านนายกเองบอกว่า ยินดีที่จะเลื่อนการเลือกตั้งถ้าเกิดกปปส หยุดขัดขวางการเลือกตั้ง อันนี้ถือเป็นเงื่อนไขที่พอรับได้ทั้งสองฝ่ายไหมครับ
<laughs> ตอบไงดีอะ
อ้าวไม่ยอมไม่ได้ไม่เอา
มันก็กลับ ไปสิ่งที่ผมพูดเมื่อครั้งที่แล้วนะครับว่าแล้วทำไมเนี่ย จะต้องให้โอกาสกับพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้นี่ก็เช่นเดียวกันว่าทำไม
เออ
เราจะต้องให้โอกาสกับกปปสนะครับ
ครับ
ก็กลับไปเรื่องที่ กับในสุดแล้วกปปสเนี่ยก็เอาเรื่องการเลือกตั้งทั้งหมดเรื่องความอยู่รอดของรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นตัวประกันนะฮะแล้วก็เราให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่มีอะไรการันตีหรอกครับว่าเงื่อนไขนั้นมันจะเกิดขึ้นนะฮะมันเกิดขึ้นได้เสมอถึงแม้ว่าทางกปปสจะพูดว่าโอเคจะยุตินะครับในเมื่อจุดมุ่งหมายของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การให้การสนับสนุนการเลือกตั้งตั้งแต่แรก
อืม
แล้วทำไมเนี่ยเขาถึงจะต้องยอมเล่นกับเกมนี้โดยการที่ยุติการชุมนุมเพื่อให้เกิดการเลือกตั้งในเมื่อคุณเขาไม่เอาการเลือกตั้งตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
มันผมว่ามันก็ผิดมันไม่ work อ่ะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยยังเชื่อว่ารัฐบาลอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับว่าก็คงจะต้องกำหนดวันไว้วันที่2เนี่ยแล้วก็
ครับ อืม
go ahead แล้วค่อยดูกันอีกทีว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วค่อยปรับตัวนะครับปรับนโยบายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่จะมีขึ้นในอนาคต
อืมครับถ้าอย่างนั้นในเมื่อทางรัฐบาลเองก็ยืนยันในเรื่องของหลักการการเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราทราบแล้วว่าเจตนาของกปปสคือไม่เอาการเลือกตั้งเนี่ย แล้วถ้าอย่างนั้นมันควรจะ ใช้กระบวนการอะไรฮะเพราะว่าฝั่งหนึ่งก็คือไม่เอาการเลือกตั้งเลยอีกฝั่งหนึ่งก็คือต้องการการเลือกตั้ง
ครับ
รัฐบาลจะต้องใช้กลไกอะไรในการที่จะให้เกิดการเลือกตั้งขึ้นมาได้ถ้าอย่างนั้น
ผมคิดว่าในที่สุดเนี่ย คืออย่างแรกเนี่ยต้องสร้างหลักประกันก่อนว่าการเลือกตั้งมันจะเกิดขึ้นจริงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยผมยังนึกไม่ออกแต่คิดว่ารัฐบาลเนี่ยคงต้องแสดงให้สาธารณชนเห็นว่ารัฐบาลเนี่ยอยู่ในสถานะที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้
อืม
นะครับให้จนจากวันนี้เนี่ยไปถึงวันที่2เนี่ยให้เกิดการเลือกตั้งขึ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าพวกป่วนเมืองนะฮะพวกอันธพาลทั้งหลายเนี่ยยังไม่เอาเนี่ยก็ต้องใช้กฎเกณฑ์และใช้กฎหมายในการจัดการกับก
ครับ
ลุ่มที่ยังทำตัวเป็นอันธพาลอยู่คือผมบอกไว้แล้วว่าการออกมาแสดงความเห็น ทางด้านการเมืองการออกมาชุมนุมกันเนี่ยมันเป็นสปิริตของประชาธิปไตยซึ่งคุณสามารถทำได้
ครับ
นะครับต่อให้เลือกตั้งไปแล้วถ้าคุณยังอยากออกมาประท้วงก็ประท้วงไปคุณจะประท้วงอีก10 ปีก็ประท้วงไป
อืม
นะครับแต่คุณต้องยึดมั่นในกฎกติกามารยาทด้วยนะครับไม่ใช่ไปบุกยึดสถานที่นู้นสถานที่นี้นี่มันเลยเถิดไปแล้ว
อืม
นะครับ หลังจากการเลือกตั้งนะครับยึดหลักยึดผลจากการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ใช้กฎหมายนะครับในการจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับถ้าเกิดว่ามีการทำกันเกินเลยขอบเขตไปผมคิดว่านั่นคือก็เป็นทางออกทางหนึ่ง
ครับ ครับ ครับอาจารย์พิชเลือกแล้วยังฮะจะไปอยู่ไทยเหนือหรือไทยใต้ <laughs> ไทยกลางนี่คงอยู่ไม่ได้นะคงตีกันอยู่
ผมขอ ไม่ ผมอยู่เกียวโตเลี้ยงหมาดีกว่า ขอนิดนึงฮะเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ
องค์กรอิสระทั้งหลายจริงๆเนี่ยมันเป็นชื่อย่อนะชื่อเต็มจริงๆมันคือองค์การอิสระจากความถูกต้องความยุติธรรมและประชาธิปไตย แต่ว่าเราเรียกติดปากมันเป็นคำสั้นๆไปกลายเป็นองค์กรอิสระนะฮะก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับองค์กรในด้านตุลาการนะมันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าใจนะครับว่ามันก็เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรงเรื่องนี้เนี่ยถ้าตัดเรื่องยาวให้สั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความกระเสือกกระสนของกลุ่มอำนาจเก่าซึ่งระบบยุติธรรมทั้งหลายเนี่ยก็ไปเกี่ยวพ่วงอยู่กับกลุ่มอำนาจเก่าอันนั้นและตอนนี้เนี่ยนะครับ ภูมิรัฐศาสตร์ทางด้านการเมืองของไทยมันเปลี่ยนไปมากมันเปลี่ยนไปจนถึงจุดที่ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาจากความเป็นจริงนะฮะแล้วเขาต้องการเรียกร้องโอกาสทางด้านการเมืองนะครับผมไม่ได้บอกว่าความเท่าเทียมกันทางด้านการเมืองซึ่งมันคงไม่มีนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกร้องคือโอกาสที่เขาสามารถจะ access เข้าถึง อำนาจทางด้านการเมืองทั้งหลายนะครับก็ไอการเปลี่ยนแปลงนี่มันเกิดขึ้นมาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยคุณจะรักหรือคุณจะเกลียดทักษิณเนี่ย คุณต้องให้เครดิตในเรื่องเกี่ยวกับการให้พลังกับกลุ่มรากหญ้าจริงผมก็ไม่อยากใช้คำนี้หรอกแต่ว่าเป็นกลุ่มคนที่อยู่ชายขอบนะฮะซึ่งเขาตื่นตัวขึ้นมาแล้วแล้วก็องค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ยแทนที่จะยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับภายในประเทศเนี่ยกลับกลายเป็น อย่างที่บอกนะความกระเสือกกระสนทั้งหลายที่ต้องการคงไว้ซึ่งสถานะของกลุ่มอำนาจเก่าแล้วก็ สถาบันตุลาการก็เป็นหนึ่งในนั้นนะก็เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าเราเห็นหลายครั้งหลายคราวการแทรกแซงของสถาบันตุลาการนะครับจนกระทั่งมีศัพท์สวยๆตุลาการพิวัตรอะไรก็แล้วแต่นะหรือรัฐประหารโดยกระบวนการศาลก็ว่าไปนะแล้วมันก็เกิดขึ้นมาแล้วจริงๆและผมก็เชื่อว่ามันคงจะเกิดขึ้นอีกในอนาคตเพราะว่าไอ้อาวุธทั้งหลายที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังใช้จัดการประชาธิปไตยเนี่ยมันเหลือไม่เยอะนะฮะใช้เนี่ยไอ้การทำรัฐประหารเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ทุกครั้งนะฮะนี่ก็ใช้มาแล้ว18 ครั้งจะใช้อีกมันก็ผมว่ามันคงจะมีอ่ะนี่ภูมิใจมากนะไปไหนเนี่ยไปเลคเชอร์เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีสถิติของการทำรัฐประหารสูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับ
ด้วยความภาคภูมิใจอย่างมาก
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันตัวเลือกเขามีไม่เยอะนะส่วนหนึ่งก็คือการเข้าแทรกแซงของศาลไอ้เรื่องเกี่ยวกับการใช้ม็อบ street mob เนี่ยเขาก็ใช้อยู่นะฮะแล้วมันยังมีกลไกอื่นๆเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหมิ่น112เนี่ยซึ่งก็ยังใช้อยู่ประปรายนะฮะก็ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เขาไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแต่ในที่สุดแล้วความเปลี่ยนแปลงมันกำลังเกิดขึ้น
อืมครับอาจารย์คิดว่ามันจะเห็นความสงบหรือว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเข้าไปสู่ระบบที่มันควรจะเป็นเนี่ยอีกนานไหมฮะอาจารย์
ผมคิดว่านะฮะก่อนที่เราจะขึ้นจุดสุดสูงสุดเนี่ยเราคงต้อง ลงไปจุดต่ำที่สุดแล้วผมก็ไม่ได้พูดว่าคือไม่อยากจะสร้างภาพในแง่ที่มันลบมากๆนะแต่ผมเชื่อว่าไอ้จุดต่ำมันเรายังมาไม่ถึงถ้าสิ่งที่เราเห็นว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องเลวร้ายมากรับไม่ได้เนี่ย
อ๋อ
คุณเตรียมตัวแพ็คของไว้เลยเพราะจุดต่ำมันกำลังจะมา
อืม ครับครับโอเคครับ